สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริลำภาอดทน
ดิฉันนางสาวชุตินันท์จันแจ่ม
พวกเรามาจากโรงเรียนพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย
วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูน้ำพริกอ่อง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
วัตถุดิบมีดังนี้ 1. น้ำตาล 2. เกลือ 3. กะปิ 4. มะเขือเทศ 5. หอมแดง 6. พริกแห้ง 7. กระเทียม 8. ผงชูรส 9. หมู 10. น้ำปลา ขั้นตอนที่ 1 ใส่หอมแดงและกระเทียม 2. ใส่เกลือ 3. กะปิ 4. ใส่พริก แล้วก็โขลก
ขั้นตอนแรก ใส่พริกแกงที่ตำไว้ลงไปในกระทะ และผัดให้เข้ากับน้ำมันให้หอม ผัดเสร็จแล้วใส่หมูสับ และผัดให้เข้ากัน ผัดจนกว่าหมูจะสุก และใส่น้ำตาล ใส่รสดี และใส่น้ำปลา และผัดให้เข้ากัน และใส่มะเขือเทศ ใส่น้ำเล็กน้อย ผัดจนกว่ามะเขือเทศจะสุก ผัดเสร็จแล้ว ก็นำใส่จาน เรามาชิมกันเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
เบื้องหลังการถ่ายทำเมื่อมาถ่ายคลิปส่งครู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวสิรินภาอดทน
ดิฉันนางสาวชุตินันท์จันแจ่ม
พวกเราเป็นนักเรียนจากโรงเรียนพะเยา
มา นักเรียนมาจากโรงเรียนพญาเม็งราย เรามาชิมกันเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ